สาวงามพิจิตรนาพิชวนมอง
พิจิตรสื่อสร้างสรรค์สร้างสังคมสร้างชาติ ไม่พลาดทุกข่าวเด่นในจังหวัดพิจิตรรอบสัปดาห์ กับรายการชลวันเมืองงาม ทุกวันศุกร์เวลา เจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีถึง แปดนาฬิกา ผลิตรายการโดยสำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดพิจิตร
สวัสดียามเช้าค่ะคุณผู้ฟังกลับมาพบกันเป็นประจำเช่นเคยนะคะ ทุกวันศุกร์เวลาดีๆแบบนี้ เจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีถึง แปดนาฬิกากับรายการข่าวเด่นชลวันเมืองงาม สื่อสร้างสรรค์สร้างสังคมสร้างชาติ อำนวยการผลิตโดยคุณอัชนะปรารถนารักษ์ ประชาสัมพันธ์จังหวัดพิจิตร กรมประชาสัมพันธ์ สำนักนายกรัฐมนตรีค่ะ วันนี้อยู่กับน้องมุกพัชรินทร์สิริในวันศุกร์ที่ สิบ ธันวาคมนะคะ เผลอแป๊บเดียวก็จะก้าวสู่ครึ่งเดือนของเดือนสุดท้ายของปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้แล้วค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ อ่า สภาพอากาศที่บ้านหนาวไหมคะ ที่พิจิตรก็หนาวพอสมควรนะคะ อากาศเย็นกันเลยทีเดียวค่ะ วันนี้ก็เช่นเดียวกับในทุกๆวันศุกร์นะคะ ที่จะนำข้อมูลข่าวสารนะคะ ในจังหวัดพิจิตรมาฝากคุณผู้ฟังทุกท่านนะคะ รวมถึงในช่วงของคุยกันวันศุกร์กับประชาสัมพันธ์จังหวัดพิจิตรนะคะ วันนี้ท่านประชาสัมพันธ์จังหวัดพิจิตรก็มีข้อมูลข่าวสารนะคะ มาฝากคุณผู้ฟังเช่นเคยค่ะ สำหรับในช่วงนี้นะคะ มารับฟังในส่วนของอุตุนิยมวิทยาเพื่อการเกษตรกันก่อนนะคะ ข้อมูลจากกรมอุตุนิยมวิทยาค่ะ บอกว่าในช่วงวันที่ แปดถึงสิบสาม ธันวาคมนะคะ บริเวณความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นที่ปกคลุมประเทศไทยมีกำลังอ่อนลง ทำให้บริเวณดังกล่าวมีอุณหภูมิสูงขึ้น สองถึงสี่ องศาเซลเซียส แต่ยังคงมีอากาศเย็นถึงหนาวกับมีหมอกในตอนเช้าค่ะ หลังจากนั้นบริเวณความกดอากาศสูงระลอกใหม่ อีกระลอกหนึ่งจากประเทศจีน จะแผ่เสริมลงมาปกคลุมประเทศไทยตอนบน ทำให้บริเวณดังกล่าวมีอากาศเย็นถึงหนาวกับมีลมแรงนะคะ โดยอุณหภูมิจะลดลงอยู่ที่ สองถึงสี่ องศาเซลเซียสนะคะ ในภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ส่วนภาคกลางและภาคตะวันออกมีอากาศเย็นในตอนเช้ากับมีลมแรง อุณหภูมิจะลดลงไปประมาณ หนึ่งถึงสาม องศาเซลเซียส และในช่วงวันที่ สิบสาม และ สิบสี่ ธันวาคม หย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรงที่ปกคลุมบริเวณเกาะบอร์เนียว จะเคลื่อนเข้าใกล้ชายฝั่งประเทศมาเลเซีย ประกอบกับมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือที่พัดปกคลุมอ่าวไทยภาคใต้ และทะเลอันดามัน มีกำลังปานกลางตลอดช่วง ทำให้บริเวณภาคใต้ตอนล่าง มีฝนเพิ่มขึ้น และมีฝนตกหนักบางแห่งค่ะ คำเตือนสำหรับเกษตรกรนะคะ ในช่วงวันที่ แปดถึงสิบสาม ธันวาคม อุณหภูมิจะสูงขึ้น แต่ก็ยังคงมีอากาศเย็นถึงหนาวกับมีหมอกในตอนเช้านะคะ เกษตรกรควรให้ความอบอุ่นแก่ตนเองอย่างเพียงพอและดูแลสุขภาพให้แข็งแรง เพื่อป้องกันการเจ็บป่วยสำหรับผลผลิตทางการเกษตรที่เก็บเกี่ยวมาแล้ว ไม่ควรตากทิ้งไว้กลางแจ้งข้ามคืน เพราะอาจเปียกชื้นเสียหายเนื่องจากหมอกและน้ำค้างได้ค่ะ เอาละค่ะ สำหรับในช่วงนี้นะคะ ก็เดี๋ยวไปพบกันกับท่านประชาสัมพันธ์จังหวัดพิจิตรก่อนในช่วงคุยกันวันศุกร์กับประชาสัมพันธ์จังหวัดพิจิตรค่ะ
ขอบคุณน้องมุกพัชรินนะคะและสวัสดีท่านผู้ฟังทุกๆท่านค่ะพบกับช่วงเวลาของคุยกันวันศุกร์กับดิฉันอัชนัทปรารถนารักประชาสัมพันธ์จังหวัดพิจิตรค่ะพบกันวันนี้ตรงกับเช้าวันที่สิบธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะคะวันนี้ก็ถือว่าเป็นวันสำคัญของชาติในช่วงปลายปีทีเดียว เรียกกันว่าวันรัฐธรรมนูญค่ะ ความสำคัญของวันรัฐธรรมนูญนั้นนะคะก็คือเป็นวันที่พระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวได้พระราชทานรัฐธรรมนูญฉบับถาวรฉบับแรกของประเทศไทยนะคะให้กับพี่น้องประชาชนชาวไทยเมื่อวันที่สิบธันวาคมในปีพุทธศักราชสองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้าค่ะ เพราะฉะนั้นวันนี้ก็ถือว่าเป็นวันที่มีความสำคัญทางประวัติศาสตร์และการเมืองไทยนะคะโดยในประเทศไทยของเรานั้นก็ปกครองในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข แล้ววันรัฐธรรมนูญนั้นคำว่ารัฐธรรมนูญหมายถึงอะไรหลายท่านคงสงสัยนะคะก็สรุปความสั้นๆมาให้ฟังนะคะว่ารัฐธรรมนูญนั้นก็หมายถึงกฎหมายสูงสุดของประเทศที่บัญญัติในเรื่องของกฎเกณฑ์การบริหารและปกครองทางการเมืองค่ะถ้าหากว่ามีกฎหมายใดที่ขัดต่อรัฐธรรมนูญก็จะมีผลเป็นโมฆะและบังคับใช้ไม่ได้นะคะจนถึงปัจจุบันนับตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า จนถึงปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เรามีรัฐธรรมนูญรวมทั้งสิ้น ยี่สิบ ฉบับด้วยกันนะคะก็เป็นข้อมูลที่นำมาฝากกับทุกๆท่านและเนื่องจากว่าวันนี้เป็นวันสำคัญของชาตินะคะถือเป็นวันหยุดนักขัตฤกษ์ ในส่วนของหน่วยงานราชการแล้วก็ธนาคารต่างๆก็จะปิดทำการในวันนี้ก็จะมาพบกันอีกครั้งหนึ่งในวันจันทร์นะคะสำหรับส่วนราชการและธนาคารต่างๆค่ะนี่ก็นำมาฝากกันในช่วงต้นของคุยกันวันศุกร์ สำหรับอีกสองเรื่องค่ะที่นำมาคุยกันในช่วงนี้นะคะก็แน่นอนละค่ะเรื่องแรกยังอยู่ในความสนใจของพี่น้องประชาชนคนพิจิตร โควิดนั่นเองแม้ว่าขณะนี้จังหวัดพิจิตรจะมีตัวเลข สามรายเท่านั้นนะคะสำหรับข้อมูลเมื่อวานนี้จังหวัดพิจิตรเรามีการติดเชื้อเพียงแค่สามรายและในสามรายนี้ไม่ได้มาจากต่างจังหวัดเลยนั่นก็หมายความว่าติดเชื้อในพื้นที่ของเราอำเภออะไรบ้างสามรายที่ติดโควิดบางมูลนากหนึ่งนะคะบึงนารางสองรายนี่คือจำนวนผู้ติดเชื้อของเมื่อวานนี้ที่นำมาเล่าสู่กันฟังนะคะ อีกเรื่องนึงถ้าพูดถึงโควิดตอนนี้ธรรมดาไม่ได้แล้วล่ะค่ะดิฉันเชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยสงสัยแล้วก็สนใจเรื่องของโควิดสายพันธุ์โอมิครอนนะคะว่าเอ๊ะสายพันธุ์นี้มันเขาเรียกว่าโควิดกลายพันธุ์น่ากลัวจริงหรือเปล่าจะระบาดได้รวดเร็วรุนแรงอย่างไรแล้วสถานการณ์จะเป็นอย่างไรต่อไปวันนี้มีข้อมูลจากทางสบคนะคะและนายแพทย์โอภาสการกวินพงศ์อธิบดีกรมควบคุมโรคนะคะท่านก็บอกเอาไว้ว่าในเรื่องของสายพันธุ์โอมิครอนเนี่ย ดูเหมือนว่าจะแพร่ระบาดได้เร็วกว่าสายพันธุ์อื่นๆที่ผ่านมาประมาณ สองถึงห้า เท่านะคะแต่สิ่งที่ตามมาคือส่วนใหญ่แล้วมักจะไม่มีอาการหรือมีอาการน้อยๆนะคะคล้ายๆกับว่าเราเป็นไข้หวัดใหญ่ แล้วก็การติดเชื้อนี่ก็จะแยกยากจากสายพันธุ์อื่นๆด้วยนะคะ ส่วนรายงานการติดเชื้อสายพันธุ์โอมิครอนในต่างประเทศนั้นส่วนใหญ่ผู้ติดเชื้อเนี่ยไม่ต้องเข้ารับการรักษาในโรงพยาบาลและที่สำคัญก็ยังไม่มีรายงานผู้ติดเชื้อโอมิครอนที่เสียชีวิตนะคะในส่วนของประเทศไทยหลังจากที่รัฐบาลได้ออกมาขยับเรื่องของโควิดสายพันธุ์โอมิครอนว่าได้เตรียมมาตรการแล้วก็เตือนพี่น้องประชาชนนั้นก็ปรากฏว่าในรอบสัปดาห์ที่ผ่านมาเราพบผู้ติดเชื้อโควิดสายพันธุ์โอมิครอนสามรายด้วยกันรายแรกนะคะเป็นชาวต่างชาติจากสเปนค่ะแต่ก็ได้ติดตามไทม์ไลน์กันเรียบร้อยแล้วว่ามีผู้เกี่ยวข้องเท่าไหร่นะคะส่วนอีกสองรายเป็นสุภาพสตรีเป็นชาวไทยนะคะแต่ว่าเดินทางกลับมาจากประเทศไนจีเรียนี่ก็เป็นสามรายที่เจอ โควิดโอมิครอนที่ประเทศไทยแต่ทั้งสามรายนั้นอยู่ในมาตรการในการดูแลของกระทรวงสาธารณสุขเรียบร้อยแล้วนะคะก็คงจะลดความห่วงความกังวลลงได้ในระดับหนึ่ง นอกเหนือจากนั้นนะคะทางท่านอธิบดีกรมควบคุมโรคท่านก็กล่าวเอาไว้ว่าการกลายพันธุ์ของโควิด สิบเก้า นั้นเราพบมาตลอดถ้าทุกท่านจำได้เรามีตั้งแต่อัลฟาเบต้าเดลต้านะคะแล้วตอนนี้ก็มาเป็นโอมิครอนดังนั้นนะคะรูปแบบของโควิด สิบเก้า เนี่ยก็จะใกล้เคียงโรคไข้หวัดใหญ่เข้าไปทุกทีเมื่อระบาดไปเยอะแล้วเนี่ยที่สุดแล้วก็จะกลายเป็นโรคประจำถิ่นความรุนแรงของโรคก็จะลดน้อยลงนะคะ มาตรการป้องกันนะคะที่สำคัญที่เราย้ำทุกท่านเช่นเดียวกับที่ทางอธิบดีกรมควบคุมโรคได้ได้ย้ำมาก็ถูกต้องตรงกันในทางการแพทย์นะคะหลักก็คือต้องฉีดวัคซีนโควิดให้ครอบคลุมมากที่สุดนะคะในส่วนของประเทศไทยก็ฉีดวัคซีนเอาไปแล้วเนี่ยกว่า เก้าสิบห้า ล้านโดสในเข็มที่หนึ่งนะคะก็ฉีดแล้วเกิน หกสิบแปดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ส่วนเข็มที่สองก็เกินกว่า หกสิบเปอร์เซ็นต์ เช่นเดียวกับจังหวัดพิจิตรเรานะคะซึ่งก็จะได้ครบ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยภายในเดือนนี้แน่นอนนะคะนี่ก็เป็นเรื่องราวที่นำมาฝากกันสรุปแล้วไม่ว่าโควิด สิบเก้า จะกลายพันธุ์เป็นอะไรก็แล้วแต่แต่ถ้าหากเรามีมาตรการในการป้องกันตัวเองเคร่งครัดต่อตัวเองเข้มข้นในการระวังโดยเฉพาะการใส่หน้ากากอนามัยตลอดเวลาการเว้นระยะห่างการหลีกเลี่ยงที่จะไปในที่ ชุมชนคนเยอะๆนะคะถ้าหากมีธุระจำเป็นต้องไปก็รีบไปรีบกลับสิ่งเหล่านี้ก็จะสามารถที่จะป้องกันโควิด สิบเก้า ได้ไม่ว่าจะกลายพันธุ์เป็นอะไรก็แล้วแต่แล้วทางการแพทย์มั่นใจมากเลยนะคะที่จะบอกว่าอีกไม่นานเขาก็จะกลายเป็นโรคประจำถิ่นเพราะฉะนั้นมีการรักษาให้หายได้และโอกาสที่จะมีการเสียชีวิตก็ลดน้อยลงไปเรื่อยๆแต่ที่สำคัญที่สุดย้ำกันอีกครั้งย้ำกันบ่อยๆนี่แหละค่ะว่ามาตรการส่วนบุคคลนั้นสำคัญที่สุดนั่นก็คือการใส่หน้ากากอนามัยการเว้นระยะห่างการล้างมือด้วยเจลหรือแอลกอฮอล์นี่คือสิ่งที่สำคัญที่สุดนะคะ อีกเรื่องนึงค่ะที่ได้เกริ่นเอาไว้ตอนต้นก็คือข่าวดีของทางสำนักงานขนส่งจังหวัดพิจิตรนะคะจัดกิจกรรมตรวจรถฟรีขับขี่ปลอดภัยในช่วงเทศกาลปีใหม่ซึ่งทางนายประภัยสวนกูลท่านขนส่งจังหวัดพิจิตรนะคะก็ได้เปิดเผยว่าในช่วงของเทศกาลปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ใกล้จะมาถึงเนี่ยทางสำนักงานขนส่งจังหวัดพิจิตรร่วมกับภาคีเครือข่ายในภาคเอกชนนะคะไม่ว่าจะเป็นทางศูนย์บริการผู้แทนจำหน่ายรถยนต์รถจักรยานยนต์แล้วก็สถานตรวจสภาพรถหรือที่เราเรียกกันสั้นๆว่าตรอ เขามีการจัดกิจกรรมตรวจรถฟรีขับขี่ปลอดภัยนะคะซึ่งเขาถือว่าเป็นมาตรการสำคัญในการที่จะลดและก็ป้องกันอุบัติเหตุบนท้องถนนนะคะกิจกรรมในการตรวจรถฟรีนั้นเขามีอะไรบ้างเขาจะให้บริการตรวจความพร้อมของสภาพตัวรถนะคะไม่ว่าจะเป็นเครื่องยนต์อุปกรณ์ส่วนควบภายในรถแล้วก็ความพร้อมทั้งรถยนต์รถจักรยานยนต์ทั้งหมดนี้ไม่คิดค่าบริการรวมแล้วประมาณยี่สิบรายการด้วยกันไม่ว่าจะเป็นระบบเบรกยางอุปกรณ์ปัดน้ำฝนการทำงานของไฟส่องสว่างหรือสัญญาณต่างๆนะคะ สถานที่ที่พี่น้องประชาชนสามารถที่จะนำรถเข้าไปรับบริการฟรีได้ก็คือที่สำนักงานขนส่งจังหวัดพิจิตรและสถานประกอบการที่มีป้ายประชาสัมพันธ์คำว่า ตรวจรถฟรีขับขี่ปลอดภัยนะคะจำคำนี้ไว้นะคะถ้าท่านเห็นว่าสถานประกอบการที่ไหนมีป้ายคำว่าตรวจรถฟรีขับขี่ปลอดภัยท่านนำรถของท่านไปใช้บริการได้เลยนะคะก่อนที่จะเดินทางในช่วงเทศกาลปีใหม่ โครงการนี้เขาให้บริการตั้งแต่วันที่หนึ่งถึงสามสิบเอ็ดธันวาคมนะคะก็เรียกว่าวันนี้ฟังรายการเสร็จตอนเช้าไปแล้วเจอเลยป้ายไหนที่เขียนว่าตรวจรถฟรีขับขี่ปลอดภัยท่านนำรถเข้าไปตรวจได้ฟรีกว่ายี่สิบรายการนะคะก็เป็นมาตรการอย่างหนึ่งที่ทางสำนักงานขนส่งจังหวัดพิจิตรได้ดำเนินการอย่างไรก็ตามนะคะท่านมีรถที่ตรวจสภาพมีความพร้อมในการใช้งานแล้วต้องมาดูมาดูที่ตัวของเราด้วยว่าเรามีความพร้อมในการที่จะขับขี่รถหรือเปล่านะคะนั่นก็คือผู้ขับขี่เองก็ควรที่จะต้องเตรียมร่างกายให้พร้อมถ้าเราจะต้องขับรถในระยะทางไกลๆนะคะต้องพักผ่อนให้เพียงพออย่างน้อยก็ เจ็ดถึงแปด ชั่วโมงถ้าเหนื่อยง่วงระหว่างเดินทางก็ต้องหยุดพัก ในจุดที่ปลอดภัยนะคะขับรถปฏิบัติตามกฎหมายอย่างเคร่งครัดนะคะและที่สำคัญก็ต้องไม่ละเลยในการที่จะป้องกันตัวเองตามมาตรการด้านสาธารณสุขโดยเฉพาะเรื่องของการแพร่กระจายของโควิด สิบเก้า ไปไหนก็แล้วแต่ พกไปเลยค่ะหน้ากากอนามัยพกไปเลยค่ะเจลล้างมือแอลกอฮอล์นะคะนี่คือสิ่งสำคัญที่บอกเอาไว้แล้วก็ในช่วงปีใหม่นี้ทุกท่านก็จะเดินทางอย่างมีความสุขแล้วก็ปลอดภัยจากอุบัติเหตุแล้วก็ปลอดภัยจากโควิด สิบเก้า ด้วยนะคะช่วงนี้ได้เวลาที่จะต้องส่งไม้ต่อให้กับน้องมุกพัชรินแล้วเรากลับมาพบกันใหม่ในวันศุกร์หน้านะคะสวัสดีค่ะ
ค่ะ ขอบคุณท่านประชาสัมพันธ์จังหวัดพิจิตรค่ะ โห วันนี้นะคะก็ เกือบลืมไปเลยนะคะว่าเป็นวันสำคัญอีกวันหนึ่งของประเทศไทยเรานะคะ นั่นก็คือวันรัฐธรรมนูญนั่นเองนะคะ สิบ ธันวาคม เอาละค่ะ เรามาต่อกันที่ช่วงของข่าวเด่นชาละวันเมืองงามนะคะ มาเริ่มกันที่อีกหนึ่งวันสำคัญของชาวไทยนะคะ นั่นก็คือวันคล้ายวันพระบรมราชสมภพ พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร หรือที่เราเรียกว่าวันพ่อแห่งชาตินั่นเองนะคะ โดยบรรยากาศช่วงเช้าค่ะ ที่บริเวณกำแพงแห่งความภักดีนะคะ มีพสกนิกรชาวพิจิตรนะคะ ไปร่วมกิจกรรมตักบาตรข้าวสารอาหารแห้ง น้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณในหลวงรัชกาลที่เก้านะคะ ซึ่งบริเวณดังกล่าวนะคะ ก็มี พระบรมสาธิสลักษณ์ของในหลวงรัชกาลที่เก้า จำนวน แปดสิบสี่ ภาพนะคะ ซึ่งพสกนิกรชาวพิจิตรได้รวมใจวาดภาพ ของพระองค์ท่านนะคะ แล้วก็เป็นในส่วนของพระราชกรณียกิจด้วยเพื่อรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณและแสดงออกถึงความจงรักภักดีที่มีต่อพ่อหลวงของแผ่นดินค่ะ จากนั้นในช่วงของเวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาทีนะคะ ที่หอประชุมจังหวัดพิจิตรค่ะ นายไพบูลย์ ณ บุตรจอมผู้ว่าราชการจังหวัดพิจิตร ก็ได้นำข้าราชการและประชาชนร่วมพิธีถวายพานพุ่มราชสักการะเบื้องหน้าพระบรมฉายาลักษณ์ และกล่าวถวายราชสดุดีน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณ เพื่อร่วมกันแสดงออกถึงความจงรักภักดีและน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณอันหาที่สุดมิได้นะคะ แล้วก็ในช่วงของสายๆนะคะ ก็มีกิจกรรมจิตอาสานะคะ ที่ พัฒนาภูมิทัศน์นะคะ ทางด้านของผู้ว่าราชการจังหวัดพิจิตรเองนะคะ ก็ได้นำคณะของจิตอาสาพระราชทานนะคะ ไป ปรับปรุงพื้นที่บริเวณถนนเฉลิมพระเกียรตินะคะ ที่บริเวณศาลากลางจังหวัดหลังใหม่นี่เองนะคะ นอกจากนี้นะคะ ในส่วนของกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในจังหวัดพิจิตรเองนะคะ ก็มีการ จัดกิจกรรมนะคะ ทำดีเพื่อพ่อมีแล้วแบ่งปันนะคะ ก็นำขนมโตเกียวจำนวน ห้าร้อย ชิ้นนะคะ ไปแจกจ่ายให้กับพี่น้องประชาชนในเขตเทศบาลเมืองพิจิตรที่บริเวณหน้าห้างชัยพงษ์พลาซ่านั่นเองค่ะ และนี่ก็เป็นกิจกรรมนะคะ ภาพรวมของกิจกรรมที่ พสกนิกรชาวพิจิตรนะคะ จัดขึ้นเพื่อน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตรเนื่องในวันชาติและวันพ่อแห่งชาตินั่นเองค่ะ มาต่อกันที่กิจกรรมสำคัญนะคะ การประกาศเจตนารมณ์ต่อต้านการทุจริต ไม่ทำไม่ทนไม่เฉยร่วมไทยต้านโกงนะคะ เนื่องในวันต่อต้านคอร์รัปชันสากลค่ะ ทางด้านของนายพยนต์อัศวพิชยนต์รองผู้ว่าราชการจังหวัดพิจิตร พร้อมด้วยผู้อำนวยการสำนักงานปปช.ประจำจังหวัดพิจิตร และส่วนราชการในพื้นที่นะคะ ร่วมประกาศเจตนารมณ์ต่อต้านการทุจริต เนื่องในวันต่อต้านคอร์รัปชันสากล พร้อมพิจารณาแนวทางการประเมินคุณธรรมความโปร่งใสของหน่วยงานภาครัฐในจังหวัดพิจิตร เพื่อป้องกันและปราบปรามการทุจริตค่ะ มาต่อกันนะคะที่กิจกรรมกำจัดภัยโรคพิษสุนัขบ้านะคะ ในการจัดหน่วยสัตวแพทย์เคลื่อนที่บริการฉีดวัคซีนป้องกันโรคพิษสุนัขบ้าแล้วก็ผ่าตัดทำหมันสุนัขและแมวด้วยนะคะ ทางด้านของนายธงชัยขิมมากทองนายอำเภอวังไสภูนพร้อมด้วยนายอภิรัตน์ควรพันธ์ปศุสัตว์อำเภอเมืองพิจิตรนะคะ รักษาราชการแทนปศุสัตว์ อำเภอวังไสภูนพร้อมด้วยเจ้าหน้าที่กลุ่มพัฒนาสุขภาพสัตว์ ของอำเภอวังไซพูนนะคะ ก็มีการจัดกิจกรรมออกหน่วยสัตวแพทย์เคลื่อนที่ให้ความรู้เบื้องต้นในการดูแลสัตว์ให้ห่างไกลจากโรคพิษสุนัขบ้านะคะ โดยมีการบริการฉีดวัคซีนป้องกันโรคพิษสุนัขบ้า รักษาสัตว์ป่วย รวมถึงการผ่าตัดทำหมันให้กับสุนัขและแมวด้วยนะคะ ภายใต้โครงการสัตว์ปลอดโรคคนปลอดภัยจากโรคพิษสุนัขบ้า ตามพระปณิธาน ศาสตราจารย์ ดอกเตอร์สมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีค่ะ ทางด้านของนายอภิรัตน์นะคะ กล่าวว่าจากการดำเนินการเพื่อป้องกันโรคพิษสุนัขบ้าเชิงรุกในพื้นที่ของอำเภอวังไซพูน ข้อมูลจากการสำรวจย้อนหลังในแต่ละปีนะคะ สำนักงานปศุสัตว์อำเภอวังไซพูน มีบริการฉีดวัคซีนให้สุนัขและแมวครบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ พร้อมกับมีการสุ่มตรวจตัวอย่างของอปทห้าแห่ง แห่งละหนึ่งตัวอย่างในทุกๆปี ซึ่งผลการตรวจนะคะ พบว่า ไม่เคยพบเชื้อโรคพิษสุนัขบ้าในพื้นที่เลยนะคะ ก็ต้องบอกว่า ในส่วนของโรคพิษสุนัขบ้าเนี่ยเขายัง ไม่มียารักษานะคะ ก็คือ ต้องป้องกันเท่านั้นนะคะ มาต่อกันนะคะที่กิจกรรมเพื่อต้อนรับการเปิดเมืองรับการท่องเที่ยวนะคะ ทางด้านของสาธารณสุขจังหวัดพิจิตรค่ะ ได้ลงพื้นที่ตรวจประเมินพร้อมให้คำแนะนำห้างสรรพสินค้าในจังหวัดพิจิตรนะคะ เพื่อขอรับรองมาตรฐานความปลอดภัยป้องกันโควิด สิบเก้า นะคะ เพื่อสร้างความมั่นใจให้กับผู้ที่จะมาเลือกซื้อสินค้าอย่างปลอดภัยนั่นเองนะคะ ทางด้านของนายแพทย์อดิศรวัฒนศักดิ์ นายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดพิจิตร พร้อมด้วยนายนฤพลสังเกตท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดพิจิตร นางอัชนะปรารถนารักษ์ประชาสัมพันธ์จังหวัดพิจิตร แล้วก็ผู้แทนจากสำนักงานพาณิชย์จังหวัดพิจิตรค่ะ ลงพื้นที่ตรวจประเมินพร้อมให้คำแนะนำสถานประกอบการ เพื่อขอการรับรองตามมาตรฐานชา ชาพลัส และไทยสต็อปโควิดพลัสนะคะ ที่ห้างแมคโครสาขาพิจิตรนั่นเองค่ะ ตามมาตรการเปิดเมืองต้อนรับนักท่องเที่ยวพิจิตรเซฟ เนื่องจากว่าเป็นพื้นที่ที่มีผู้มาใช้บริการจำนวนมากนะคะ โดยขั้นตอนการปฏิบัติเนี่ย สถานประกอบการจะต้องเริ่มจากการประเมินตนเองนะคะ ซึ่งกำหนดให้พนักงานทุกคนเนี่ยต้องฉีดวัคซีนครบ สอง เข็ม สถานประกอบการเองต้องมีมาตรการป้องกันโควิด สิบเก้า อย่างเคร่งครัด โดยเฉพาะการดูแลจุดเสี่ยงที่มีการทำกิจกรรมร่วมกันของพนักงาน เช่น โรงอาหารนะคะ ต้องมีการติดตั้งฉากกั้นเว้นระยะห่าง จำกัดจำนวนคน ตั้งแต่เวลาทานอาหารเลยนะคะ รวมทั้ง มีการตรวจ มีการสุ่มตรวจ เอ ที เค ในกลุ่มของพนักงานอย่างต่อเนื่องนะคะ แล้วก็ขอใบรับรองมาตรฐานความปลอดภัยป้องกันโควิด สิบเก้า เพื่อสร้างความมั่นใจให้กับลูกค้าด้วยนะคะ ก่อนหน้านี้เคยสงสัยนะคะว่ามาตรฐานชาชา พลัส อันนี้เนี่ยคืออะไร ก็ได้คำตอบว่า ก็จะเป็น คล้ายๆหลักปฏิบัติของ ดี เอ็ม เอช ที ที ของประชาชนทั่วไปเนี่ยแหละค่ะ แต่ว่าในส่วนของมาตรฐานชาเนี่ยเขาก็จะ Advance บวกระดับขึ้นไปอีกนิดนึง เพราะว่าเขาเป็นในส่วนของ สถานประกอบการนะคะ ที่เป็นพื้นที่กว้าง แล้วก็จะเป็นพื้นที่ที่มีผู้มาใช้บริการเป็นจำนวนมากนะคะ ก็ต้องมีการดำเนินการเพื่อป้องกันตามมาตรการ ของกระทรวงสาธารณสุข แล้วก็กระทรวงพาณิชย์อย่างเคร่งครัดค่ะ สำหรับสถานการณ์โควิด สิบเก้า ในพื้นที่ของบ้านเรานะคะ ก็อย่างที่ท่านประชาสัมพันธ์จังหวัดได้พูดไปแล้วนะคะ ว่าเริ่มเบาบางลงแล้วนะคะ มีพบผู้ติดเชื้อก็หลักหน่วยนะคะ สองสาม วันมานี้ก็วันละ สี่ คน สาม คนนะคะ แล้วก็ข่าวดีนะคะ ตอนนี้ก็คือมีผู้ที่รักษาหายกลับบ้านแล้วเนี่ยเกือบหมดและเหลือผู้ที่ยังรักษาอยู่ในโรงพยาบาลของรัฐนะคะ เพียง ห้าสิบ กว่ารายเท่านั้นเองนะคะ และนี่ก็เป็นข้อมูลนะคะ ในช่วงข่าวเด่นนะคะ ของรายการชลวันเมืองงามที่นำมาฝากคุณผู้ฟังในวันนี้นะคะ เดี๋ยวพักสักครู่หนึ่งนะคะ แล้วก็กลับมาพบกันในช่วงเรื่องนี้ต้องขยายค่ะ สำหรับเรื่องนี้ต้องขยายในวันนี้นะคะ เป็นเรื่องของการตรวจสอบข้อเท็จจริง ประเด็นเรื่องครม.อนุมัติวงเงินประกันรายได้เกษตรกรข้าวยางพาราวงเงิน เจ็ดจุดหก หมื่นล้านบาทนะคะ ตามที่มีการเผยแพร่ข่าวสารประเด็นเรื่องการอนุมัติวงเงินประกันรายได้เกษตรกรผู้ปลูกข้าวยางพารานะคะ เป็นวงเงินกว่า เจ็ดหมื่น ล้านบาทนะคะ ทางศูนย์ต่อต้านข่าวปลอม ก็ได้ดำเนินการตรวจสอบข้อเท็จจริงโดยกรมประชาสัมพันธ์สำนักนายกรัฐมนตรีนะคะ พบว่าประเด็นดังกล่าวนั้นเป็นข้อมูลจริงค่ะ โดยที่ประชุมคณะรัฐมนตรีนะคะ เห็นชอบโครงการประกันรายได้เกษตรกรผู้ปลูกข้าว ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ทับหกห้า โดยเห็นชอบวงเงินประกันรายได้ เจ็ดหมื่นหกพัน ล้านบาท และเห็นชอบเงินสำหรับการช่วยเหลือพัฒนาปรับปรุงคุณภาพข้าว ไร่ละ หนึ่งพัน บาท จำนวนรายละไม่เกิน ยี่สิบ ไร่ หรือไม่เกิน สองหมื่น บาท สำหรับการจ่ายเงินประกันรายได้ หรือส่วนต่างของข้าวนั้น ที่ผ่านมาจ่ายไปแล้ว สอง งวด เป็นเงิน หนึ่งหมื่นสามพัน ล้านบาท แต่ว่ายังคงค้างอยู่อีก สามสิบเอ็ด งวด ซึ่งที่ประชุมคณะรัฐมนตรีอนุมัติวงเงินให้แล้ว ขั้นตอนต่อไปนะคะ ก็คือ ธกสเนี่ยต้องไปประชุมเพื่อให้ความเห็นชอบตามมติของครม.และจะได้จ่ายเงินส่วนต่างงวดที่สามให้กับเกษตรกรผู้ปลูกข้าวต่อไป ซึ่งคาดว่าไม่น่าจะเกินกลางเดือนธันวาคมจะสามารถดำเนินการจ่ายเงินส่วนต่างได้ หรืออาจจะเร็วกว่านั้นนะคะ ขึ้นอยู่กับการประชุมของบอร์ดธกสค่ะ ส่วนยางพาราที่ประชุมเห็นชอบวงเงินประมาณ หนึ่งหมื่น ล้านบาท สำหรับประกันรายได้เกษตรกรชาวสวนยางพารา เมื่อผ่านที่ประชุมบอร์ดธกสเช่นเดียวกันกับข้าวนะคะ ก็จะจ่ายเงินส่วนต่างได้ คาดว่าไม่เกินกลางเดือนธันวาคม เช่นเดียวกันนะคะ ขณะนี้ยาง อ่า ขณะนี้ราคายางพารานะคะ ก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีมากนะคะ น้ำยางข้น ประกันรายได้กิโลกรัมละ ห้าสิบเจ็ด บาท แต่ราคาแตะ หกสิบ กว่าบาทแล้วนะคะ ยางก้อนถ้วยประกันรายได้ราคากิโลกรัมละ ยี่สิบสาม บาท แต่ขณะนี้ราคาไปถึง ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบหก บาทแล้วก็ถือว่าเกินรายได้ที่ประกันไว้นะคะ ไม่ต้อง จ่ายเงินส่วนต่างและเกษตรกรก็พึงพอใจเป็นอย่างมากนะคะ และเพื่อให้ประชาชนนะคะ ได้รับข้อมูลข่าวสารจากกรมประชาสัมพันธ์สำนักนายกรัฐมนตรีนะคะ ก็สามารถติดตามข้อมูลข่าวสารได้ที่เว็บไซต์ของกรมประชาสัมพันธ์นะคะ หรือโทรสอบถามได้ที่หมายเลข ศูนย์ สอง หก หนึ่ง แปด สอง สาม สอง สาม ค่ะ มาต่อกันที่ข่าวประชาสัมพันธ์ค่ะ สำนักงานยุติธรรมจังหวัดพิจิตรรับสมัครบุคคลสอบคัดเลือกเป็นนักวิชาการยุติธรรมหนึ่งอัตรานะคะ โดยจะเปิดรับสมัครในวันที่ เปิดรับสมัครตั้งแต่วันที่ สิบสาม ถึง สิบเจ็ด ธันวาคมนะคะ ในตำแหน่ง นักวิชาการยุติธรรมนะคะ จำนวน หนึ่ง อัตรา อัตราค่าจ้างเดือนละ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันหกร้อยแปดสิบ บาท รวมค่าครองชีพชั่วคราว เดือนละ สามพันสามร้อยยี่สิบ บาทนะคะ โดยคุณสมบัติเฉพาะสำหรับตำแหน่งนะคะ ผู้สมัครจะต้องได้รับปริญญาตรีหรือคุณวุฒิอย่างอื่นที่เทียบเท่าได้ในระดับเดียวกันนะคะ ในสาขาวิชานิติศาสตร์ รัฐศาสตร์ บริหารรัฐกิจ รัฐประศาสนศาสตร์ สังคมศาสตร์ และพฤติกรรมศาสตร์ ทางการบริหารงานยุติธรรม ทางอาชญาวิทยาและงานยุติธรรมนะคะ โดยสำนักงานยุติธรรมจังหวัดพิจิตรจะประกาศรายชื่อผู้มีสิทธิ์เข้าสอบ รวมไปถึงวันเวลาและสถานที่สอบภายในวันพุธที่ ยี่สิบสอง ธันวาคมนะคะ ก็สามารถติดตามข้อมูลข่าวสารหลังจากที่สมัครไปแล้วนะคะ ได้ที่สำนักงานยุติธรรมจังหวัดพิจิตรนะคะ โทรสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ ห้า หก หก หนึ่ง ห้า เจ็ด สี่ สาม อีกรอบนะคะ ศูนย์ ห้า หก หก หนึ่ง ห้า เจ็ด สี่ สาม ค่ะ เอาละค่ะ วันนี้ก็ครบถ้วนแล้วนะคะสำหรับข้อมูลข่าวสารที่นำมาฝากกันค่ะ ขอขอบคุณสำหรับทุกๆการติดตามรับฟังในทุกๆพื้นที่เลยนะคะ ขอบคุณพี่ๆเครือข่ายวิทยุชุมชนทั้ง ยี่สิบเอ็ด สถานีด้วยนะคะ ที่ รับสัญญาณรายการนะคะ ทำให้ส่งต่อข้อมูลข่าวสารได้ถึงคุณผู้ฟัง ให้ครอบคลุมแล้วก็ชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะคะ ขอบคุณพี่ๆเครือข่ายในทุกๆช่องทางเลยนะคะ ที่ส่งต่อข้อมูลข่าวสารดีๆให้คุณผู้ฟังเนาะ ในวันศุกร์หน้าค่ะ ก็กลับมาพบกับคุณนิดหน่อยวิจิตราจันเข็มได้นะคะ ที่นี่เวลาเดิมค่ะ เจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีถึง แปดนาฬิกากับรายการข่าวเด่นชาละวันเมืองงาม สื่อสร้างสรรค์สร้างสังคมสร้างชาติ อำนวยการผลิตโดยคุณอัชนะปรารถนารักษ์ ประชาสัมพันธ์จังหวัดพิจิตร กรมประชาสัมพันธ์สำนักนายกรัฐมนตรีค่ะ สำหรับวันนี้น้องมุกพัชรีสิริขอตัวลาคุณผู้ฟังไปก่อนนะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ
รู้นะว่าคุณก็คิดถึงงานกาชาดคิดถึงการเดินช้อปปิ้งกับบรรยากาศผู้คนมากมาย เสียงหัวเราะ คิดถึงความสนุกจากการลุ้นรางวัล เราก็คิดถึง เตรียมตัวให้พร้อม เราจะชวนคุณเที่ยวงานกาชาดออนไลน์กันอีกปี สิบสี่ วัน กับประสบการณ์สนุก สร้างสุข ทุกมิติ สิบสี่ถึงยี่สิบเจ็ด ธันวาคมนี้ คลิกสนุกสุขใจ ได้กุศล พร้อมกันที่ ดับเบิลยู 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 ดอท งานกาชาด ดอท คอม และ ดับเบิลยู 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 ดอท เรดครอสแฟร์ ดอท คอม